อุ้ย ตีไม่โดน นี่เอาไปหนึ่งที ไปไหนจะไปไหน เอาเอาเอาหลงหลงหลงเอง อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ อ๋อเขามีกัดปากนะครับ มีกัดปาก นี่ไงนี่ไง ตายยากตายยากตี ทีดี โอ้ขึ้นมา แขวนไปนี่ เพื่อนเขารอช่วยเต็มเลยนะครับ โอ้ปาไม่โดนเลย โอ้ย อืม ตันเข้าที่หน้าไปหนึ่งทีเอามีคนจะมาช่วย ดึงหลังไปดิดึงหลังไปสิ ช่วยไม่ดูเลย มีคนมาช่วยแล้วครับ อืมบอลโลไทม์ ไปไหน หลอกเขาก็งงเอง เออเอาไปอีกทีนึง มีคนจะช่วยไหม ไม่มี เออ เจอคนเจ็บเมื่อกี้ จะไปไหนจะไปไหน คุณจะหลอกตัวเองทำไมวะเนี่ย อ๋อ ถือไม้ไปก่อน คนมาช่วยแล้ว อืมปลายมีดปลายมีด หลอกไปไหมเออไม่ให้กดหลอกตายยากตีไปเลย แขวนไปก่อน มีคนไปไหน อืมอยู่ไหนวะ เฮ้ยรอยเท้า คนอยู่ใกล้ๆนี่ หลอกไฟมา หลอกไฟมาแล้ว พับมาไปก่อนพับมาไปก่อน หลอกเขาว่าจะไปทางนู้นนะครับ หลอกไฟมาปุ๊บอืม เอาไปหนึ่งทีเอาไปหนึ่งที โอ้ขึ้นมา โอ้ย แหมมีแทงหลัง ทำผมโดนแทงหลังไม่เคยโดนหนึ่งวิสักที เห็นเขาบอกบักบักกัน โดน ครบเวลาตลอดเลย หลอกไฟมา หลอกมาอีก โดดหน้าต่าง หลอกให้มา ข้ามหน้าต่างเลยจังหวะนี้ เอาไปหนึ่งที คนนี้ใกล้ตายยังอ่ะ อืม อืมเฟสสอง ไปไปไป อ้าวโดนเฉยอ้าวดึงหลังอีกแล้ว <laughs> ดึงหลังหลายทีมากเกมนี้ เธอเพื่อนไปก่อน มีคนไปช่วยแล้ว นี่ อ้าวอ้าวเดินติดไม้ แต่เดินมาพับไม้ใส่ อ้าวตายฟรีไปครับคนนี้แทงหลังไปแล้วด้วย เรียบร้อยไปหนึ่งศพ มีคนมาช่วยแล้ว อ้าวไม่มีไม้ตรงนี้ไม่มีไม้อ้าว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 หลงทางเหรอหลงทางเหรอ ปาติดต้นไม้ตลอดเลย โดน ตายยาก เอาตีไม่โดนอีกผม เออ แขวนไปก่อนอาตายวันนี้ เอา ตัวนี้ตัวนี้น่าจะบอทนะครับตัวนี้ นี่บอทแน่นอนเลย เจอเครื่องไว้ครับ อืมปาติดต้นไม้แล้ว อืม ไม่ต้องหลอกไฟครับพอ ดีนิ่มๆไปก่อน เดี๋ยวคนสุดท้ายละ อมเลย อมก่อน เอานี่เฟสแรกครับบัตรเฟสแรกยังไม่ได้แขวนเลย อืมช่วงนี้ใกล้เสร็จมีคนอยู่แถวนี้ปะเนี่ย ดูเครื่องไปก่อนแล้วกัน ไหนว่า เอ้าติดเครื่องเฉย นี่ก็ตายฟรีสิครับ เอ้าเนี่ยเดินดุมๆเหมือนว่าจะไม่เห็น หลอกไฟมา โอ้ยถอยไกลเกินอืมโดนตันหน้าไปที เขาจะไปช่วย เขาจะไปช่วยช่วยได้ไหม พาติดต้นไม้แล้วกู เออเหมือนเมื่อกี้เขา เขาจะ เอ่อปั๊มยานะครับเหมือนปั๊มขวดหรือเปล่า ผมเดินไปดึงไงเขาก็เลย ไม่ได้ดึงเพื่อน อืม เก็บสี่ไปครับเกมนี้ แต่ก็มีบอทด้วยตัวหนึ่งแหละไม่งั้นมันน่าจะตึงกว่านี้ แต่ว่าเขาก็เล่นเก่งกันทุกคนเลยครับ อืม ยกเกมไป บวกหนึ่ง โอเคครับ